วัดชัยเภรี ตำบลพระพลาชัย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยหลวงพ่อบุญค้ำ หรือพระครูสุวรรณธรรมาภิรักษ์ ที่เบิกฤกษ์มหามงคล ยกฉัตรทอง 5 ยอด ลวดลายพุทธศิลป์ล้านนา ในพิธีบวงสรวงยกฉัตรขึ้นประดิษฐานอย่างพระมหาธาตุ 12 ราศี เจดีย์ 12 นักษัตริย์ ที่ทางวัดกำลังดำเนินการก่อสร้าง ขึ้นเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งของจังหวัดสุพรรณบุรี โดยพิธีจัดขึ้นในเวลา 10 นาฬิกา วันเสาร์ที่ 27 กรกฎาคม 2567 ณ วัดชัยเภรี ตำบลพระพลาชัย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี และเนืองแน่นไปด้วยเหล่าสายบุญผู้ศรัทธา ทั้งมาร่วมโรงทานเป็นจำนวนมาก รวมถึงมีการร่วมสร้างพระมหาธาตุ 12 ราศี เจดีย์ 12 นักษัตริย์ โดยมีคุณโทนทองสุขแก่น หรือโทนบางแค เป็นประธานในพิธี พร้อมถวายปัจจัย 10 ล้าน 5 แสนบาท เพื่อร่วมสมทบทุนในการก่อสร้างพระธาตุ 12 ราศี เจดีย์ 12 นักษัตริย์ พร้อมโปรยทาน 300,000 บาท แก่ผู้ที่มาร่วมงาน พร้อมกันนี้ลูกศิษย์และพุทธศาสนิกชนได้ร่วมแสดงมุทิตาจิต ฉลองอายุวัฒนมงคล 56 ปี ของหลวงพ่อบุญค้ำ หรือพระครูสุวรรณธรรมาภิรักษ์ในครั้งนี้อีกด้วย ทั้งนี้คุณโทนทองสุขแก่น หรือโทนบางแคกล่าวว่า
ตอนนี้เป็นเจดีย์12 นักษัตริย์ที่หลวงพ่อท่านปรารถนาจะให้สร้าง ผมก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการมาร่วมสร้างกับครอบครัวผม ตอนนี้ก็เริ่มสร้างแล้ว วันนี้นำปัจจัยมาถวายหลวงพ่อ 10 ล้านกับ 5 แสนเพื่อหลวงพ่อจะได้ไปมอบต่อให้โรงเรียนอีก 5 แสนเป็น 10 ล้านกับ 5 แสนตอนแรกว่าจะถวาย 10 ล้าน แต่หลวงพ่อบอกว่าโรงเรียนมีขอไว้ 5 แสนผมก็เลยถวายหลวงพ่อเป็นเจ้าภาพไปด้วยเลยกับครอบครัวผม ตัวเจดีย์เนี่ยหลวงพ่อเริ่มสร้างมาแล้วก็ปรารถนาจะให้เสร็จภายในไม่กี่ปีเนี้ยก็น่าจะได้เห็นเจดีย์ที่สวยงามที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรีโครงการที่จะสร้างเหรียญวัตถุมงคลให้ท่าน เพื่อจะหาจตุปัจจัยมาสมทบทุนในการสร้างให้สำเร็จตามที่หลวงพ่อปรารถนา จะเป็นเหรียญเสมาฉลุรุ่นแรกของหลวงพ่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะทำให้ดีที่สุดพยายามจะทำให้สวยงามที่สุด วันนี้ก็เลยเอาปัจจัยเขาเรียกว่าต้นบุญมาถวายหลวงพ่อก่อนแล้วก็จะเริ่มสร้างวัตถุมงคลให้เพื่อนๆพี่น้องศิษย์สานุศิษย์ที่อยู่ในสายหลวงพ่อเนี่ยได้ร่วมทำบุญกันเป็นรายได้ที่ได้จากวัตถุมงคลตัวนี้มาทำเจดีย์แล้วก็สาธารณะต่างๆที่หลวงพ่อปรารถนาไว้ให้สำเร็จตามที่หลวงพ่อปรารถนาครับประมาณ 35 ล้าน เราจะเห็นเจดีย์เนี่ยจะคล้ายพระธาตุพนมมากเพราะว่าตรงเนี้ยเขาเรียกว่าชุมชนลาวเวียงที่อพยพมาเป็นร้อยปีมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่พ่อเองก็เป็นเชื้อสายแบบลาวเวียงโดยตรงก็เลยปรารถนาจะทำให้คล้ายๆพระธาตุพนมแต่เป็นเจดีย์12 นักษัตริย์วิชาที่หลวงพ่อท่านร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์ท่านก็เป็นวิชาที่มาจากทางนู้นโดยตรงมาจากสายสำเร็จหลุ่นโดยตรงเราก็เลยเป็นลูกศิษย์ลูกหากันเยอะมากที่นี่ผมว่าไม่น่าจะเกิน2 ปีตอนนี้ยกฉัตรแล้วเสร็จไปแล้วก็ประมาณสัก 40% ตอนนี้มันเหลือแค่รายละเอียดการตกแต่งการปิดทองการดุลลายต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของช่างที่จะเข้ามาทำวัตถุมงคลเนี่ยติดตามข่าวสารทางเพจผมก็ได้ทาง Facebook ผมโทนบางแคFC หรือว่า มาที่วัดชัยเภรีเลยก็ได้ก็ติดตามข่าวสารได้ที่นี่ตลอดเพจวัดก็มีนะครับใครจะร่วมทำบุญก็เข้าไปที่เพจวัดชัยเภรีโดยตรงนะครับเป็นชื่อบัญชีวัดโดยตรงร่วมทำบุญกันได้ร่วมกันสร้างมหาเจดีย์ถือว่าใหญ่มากจะใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรีก็ต้องขอบคุณลูกศิษย์ลูกหาทั้งเก่าและใหม่ผมเองก็เป็นลูกศิษย์รุ่นใหม่เจนใหม่หลวงพ่อเป็นอุปัชฌาย์ผมพยายามจะเผยแพร่บารมีซึ่งก่อนหน้านี้หลวงพ่อไม่อยากให้ประชาสัมพันธ์เยอะเพราะว่าไม่อยากให้คนมองในภาพพระเกจิอาจารย์หลวงพ่อเป็นพระพัฒนาเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราในฐานะลูกศิษย์คนหนึ่งเราก็พยายามจะเผยแพร่บารมีหลวงพ่อหลวงพ่อจะได้เหนื่อยน้อยนิดนึงจะได้มีคนมาร่วมกันทำบุญมากขึ้นมากกว่าเดิมใครอยากจะร่วมทำบุญอยากจะมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ผมบอกให้เลยว่าสำหรับผมแล้วพระเกจิอาจารย์ที่กราบได้อย่างสนิทใจเนี่ยหนึ่งนั้นคือหลวงพ่อบุญค้ำวัดชัยเภรีก็เชิญครับอยู่อู่ทองใกล้ๆครับจากกรุงเทพประมาณ80โลเราทำบุญแล้วเราก็ต้องทำทานร่วมนะวันนี้ก็โปรยทานมีการหลวงพ่อบอกเราทำบุญแล้วเราโปรยทานด้วยเราทำทานด้วยโปรยทานประมาณ 300,000 200,000 กว่า 300,000 ประมาณนั้นผมไม่มั่นใจตัวเลขนะประมาณนั้นเป็นที่ระลึกเป็นของมงคลเป็นเงินมงคลเอาไปเป็นขวัญถุงเป็นขวัญกำลังใจจากหลวงพ่อหลวงพ่อจะเป็นคนโปรยเองด้วยบารมีของหลวงพ่อหลวงพ่อเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ผมใช้คำว่าเพชรน้ำเอกเมืองสุพรรณซึ่งคนรู้จักน้อยมากนับจากวันนี้ไปผมบอกให้เลยว่าคนจะรู้จักมากยิ่งขึ้นถนนทุกสายมันก็จะมาที่นี่เพราะว่าที่เนี่ยหนึ่งเวลาหยุดยาวเวลามาทำบุญก็มีศาสนสถานจังหวัดสุพรรณเนี่ยเป็นจังหวัดที่น่าท่องเที่ยวตัวผมเองก็มีบ้านอยู่ที่นี่ก็ถือว่าเป็นลูกหลานเมืองสุพรรณเช่นเดียวกันวันนี้ก็มาทำสิ่งที่ให้มันเป็นประโยชน์ต่อเมืองนี้นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นเมืองที่ถ้ามาไหว้พระก็หลวงพ่อโตป่าไลพระเกจิอาจารย์พ่อเนียมวัดน้อยพระโบ้ยวัดมะนาวพระเกจิสุพรรณดังมากและพระจังหวัดสุพรรณเนี่ยอย่าลืมนะครับเป็นพระเครื่องติด1ใน5เบญจภาคีของยอดนิยมของเมืองไทยคือพระผงสุพรรณเพราะฉะนั้นก็มาไหว้กันได้ที่สุพรรณบุรีถ้าผ่านมาแถบนี้ก็อย่าลืมวัดชัยเภรีครับแวะเข้ามาหลวงพ่อผมบอกเลยว่าของจริง